สวัสดีค่ะ มาพบกับเล็กยิปซี ดิเอ็กซิท ทุกปัญหามีทางออกด้วยศาสตร์ของไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้นะคะเล็กจะมาทำนายทายใจแบบ Pick a Card กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าเปลี่ยนงานดีไหมนะคะ ซึ่งหัวข้อนี้นะเล็กได้รับแรงบันดาลใจมาจาก สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวนะคะ จากบุคคลที่อยู่ใกล้ตัวนะคะ ก็เลยเลือกหัวข้อนี้นะคะ มาทำ Pick a Card กันในวันนี้นะคะ และแน่นอนวันนี้เล็กก็มีไพ่ทั้งหมด 4 กองด้วยกันนะคะ อันนี้กองที่ 1 ค่ะ กองที่ 2 กองที่ 3 แล้วก็กองที่ 4 นะคะ ณ ตอนนี้นะคะก็ให้คุณนั้นทำสมาธินะคะ มีสตินะคะ มองที่กองไพ่ทั้ง 4 กองนะคะ เลือกไพ่ที่คิดว่าชอบ ที่คิดว่าใช่ ที่คิดว่าปิ๊งที่สุด หรือดึงดูดสายตาคุณมากที่สุดนะคะ เดี๋ยวเล็กจะให้คุณเลือกไพ่นะคะ เอาละค่ะ คิดว่าทุกคนคงมีไพ่ที่ มีคำตอบอยู่ในใจกันแล้วนะคะ ซึ่งณตอนนี้จะขออนุญาตเก็บไพ่แล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มการทำนายทายใจกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 1 Pick a Card ในหัวข้อที่ว่าเปลี่ยนงานดีไหมนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 1 ไว้พร้อมรับชมรับฟังกันได้เลยนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ ได้ไพ่1ถ้วยนะคะ 9ไม้เท้าค่ะ แล้วก็ The Fool นะคะ คนที่เลือกไพ่กองนี้นะ หน้าไพ่นะคะ บ่งบอกว่าการเปลี่ยนงานของคุณนั้นเป็นเรื่องที่น่ายินดี เป็นเรื่องที่น่ารื่นรมนะคะ การเปลี่ยนงานเป็นเรื่องของการได้โอกาสใหม่ เหมือนกับเป็นคุณนั้นจะได้เปิดโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองด้วยนะคะ คุณจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ และการเริ่มต้นใหม่นี้ก็เปรียบเสมือนของขวัญที่เต็มไปด้วยศักยภาพ ดูได้จากดอกบัวหลวงที่เบ่งบานบนหนึ่งถ้วยนะคะ นะ ดอกบัวหลวงที่เบ่งบานอยู่หนึ่งถ้วยนี่ก็คือศักยภาพและของขวัญที่คุณจะได้รับในเรื่องของการเปลี่ยนงานใหม่ การเริ่มต้นใหม่ของงานนะคะ ว่ากันตามนี้นะ ว่ากันตามนี้ ความหมายนะคะ คุณเองก็มีความพร้อมที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ คุณเองก็อยากได้เพื่อนใหม่ ความรู้อะไรใหม่ๆ รวมถึงโอกาสใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ ไอเดียสร้างสรรค์ใหม่ๆ คุณมี passion นะคะ ในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่นั่นเอง ส่วนก้าวไม้เท้านะคะ เป็นส่วนหนึ่งที่หน้าไพ่แนะนำอยากให้เปลี่ยนงานเหมือนกันนะคะ เพราะเมื่อดูจากหน้าไพ่แล้วก้าวไม้เท้า จะมีบุคคลที่ถูกล้อมไปด้วยนะคะ คนเอ่ย และก็ไม้เท้าเอ่ย ซึ่งดูเหมือนว่าคุณนั้นกำลังทำงานเพียงลำพังอยู่หรือเปล่า เพราะลักษณะงานที่คุณต้องเจอนะคะ ลักษณะมันเหมือนเป็นการทำงานที่เป็นทีมอะค่ะ แต่จากที่เห็นในหน้าไพ่ดูเหมือนคุณกำลังจัดการกับงานเพียงลำพังอะเหมือนกับทำอยู่คนเดียวว่างั้นเถอะนะคะ สำหรับบางคนณตอนนี้นะคะ คุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่แวดล้อมไปด้วยงานหรือถูกงานล้อมตัวเอาไว้นะคะ งานที่คุณต้องรับผิดชอบมอบหมายมาที่คุณเจอค่ะ มันไม่สามารถกระจายตัวให้ใครได้นะ เพราะว่ามันมีความยาก มีความซับซ้อนบางอย่าง ถ้าหากเกิดข้อผิดพลาดอันใดอันหนึ่งขึ้นมา สุดท้ายคุณนั่นแหละจะต้องเป็นคนแก้ไขหรือต้องรับผิดชอบมัน อยู่ดี สู้ทำเองตั้งแต่ต้นยันจบไปเลยดีกว่า อันนี้คือความคิดของคุณนะ แต่บางคนนะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องของ คน นะคะ คืองานที่คุณเจอมันเป็นงานที่ไม่มีใครอยากทำอ่ะ แต่คุณเป็นคนที่ได้รับมอบหมายให้ทำสุดท้ายก็ต้องทำงานนะคะ มันมีทั้งเครียดทั้งกดดัน ไปพร้อมๆกัน บางคนเป็นเรื่องของคำว่า อาสาทำแทนคนอื่นด้วยซ้ำ มันก็เลยทำให้โอ้โหเครียดหนักเข้าไปอีกนะคะ และสิ่งที่คุณทำได้คืออะไรเอ่ย ต้องอดทนทำต่อไป ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ในหน้าไพ่บอกเขาก็รู้แหละว่าคุณทำงานค่อนข้างหนักค่อนข้างโหลดนะคะ จึงอยากให้คุณพักบ้าง แล้วค่อยไปต่อกับเรื่องงานนะ เพราะว่างานตอนนี้ค่ะ มันได้9ไม้เท้า แปลว่ามันอีกนิดนึงมันจะเสร็จแล้ว ถ้าคุณพัก นะคะ ชาร์จแบตแป๊บนึง แล้วไปต่อ โอเค งานมันมีโอกาสที่จะ complete ก็มี เสร็จสมบูรณ์แบบโปร่งโล่งสบายไปเลยก็ได้นะคะ บางคนอาจจะมีความรู้สึกที่ว่าอยากเปลี่ยนงานแต่ยังไปไม่ได้ เพราะมีเหตุผลบางอย่าง เช่น คุณไม่อยากไปทั้งที่งานมันยังไม่เสร็จ คุณไม่อยากจะโยนระเบิดให้กับคนที่ต้องมาเจอสถานการณ์แบบเดียวอย่างที่คุณเจอ คุณอยากทำให้มันเสร็จสมบูรณ์ก่อน แล้วค่อยเปลี่ยนงาน อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะคะ ซึ่งดูจากหน้าไพ่ความหมายก็คือแปลว่าคุณยังไหวอยู่อ่ะ คุณคิดว่ายังไหวอยู่อ่ะนะ ว่างั้นเถอะ ส่วนในเรื่องของการเปลี่ยนงานนะคะ คุณอาจจะเจอทางแยกที่ต้องตัดสินใจ แต่ไม่ต้องรีบร้อนนะ ค่อยๆคิด เพราะ The Fool กล่าวไว้ว่า ไม่ว่าทางข้างหน้าคุณจะเลือกอะไรก็ตาม ความหมายก็คือคุณจะเปลี่ยนงานหรือไม่เปลี่ยนงานก็ตาม หรืออยากจะเป็นอิสระปลดล็อกตัวเองในเรื่องงานใดๆก็ตาม ก็ขอให้คุณเลือก และตัดสินใจด้วยหัวใจ ด้วยจิตใจอารมณ์ที่เป็นบริสุทธิ์ ให้คุณทำตามความปรารถนาของคุณ ทำตามเสียงของหัวใจของคุณ ทำตามความต้องการของคุณได้เลย เพราะขนนกสีแดงและดอกกุหลาบสีขาวนะคะ ขนนกสีแดงและดอกกุหลาบสีขาวเห็นไหมเอ่ย นี่ ขนนกสีแดงและดอกกุหลาบสีขาว 2 อันนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของความโชคดี นะคะ เป็นความโชคดีที่มาจาก อารมณ์สติปัญญาและการตัดสินใจที่บริสุทธิ์นะคะ ข้อคิดก่อนจะจบคลิปของกองที่1นะคะ คือหากคุณคิดอยากจะเปลี่ยนงานนะคะ มีข้อแนะนำอยู่2ข้อเนอะคือ 1 ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนงาน มันจะมีอยู่2แบบก็คือหนีไปเลย หลีกหนีกับงานเดิมๆจำเจเดิมๆทำได้เลยนะคะ คือแบบเดิมๆที่คุณเคยเจอมา คุณอาจจะเปลี่ยนไปทำแบบ A เลย ไม่เอาแล้วแบบ A แบบ A ไม่เอาแล้ว จะเปลี่ยนเป็นแบบ B ไปเลยก็ได้นะคะ หรือ 2 ก็คือคิดอยากจะเปลี่ยนงานแต่คุณต้องไม่เบื่องานนะ คือเมื่อสมมุติว่าคุณอยู่บริษัท A แล้วคุณต้องย้ายไปบริษัท B คือเปลี่ยนงานไปที่บริษัท B คุณตัดสินใจที่จะทำที่ B แล้ว คุณห้ามเปลี่ยนงานนะ เพราะหน้าไพ่ได้บอกอีกนิดนึงว่า คนที่เลือกไพ่กองนี้ข้อควรระวังคือเปลี่ยนงานไปแล้วอะค่ะ มันอาจจะมีอารมณ์อะไรบางอย่างที่ทำแล้วรู้สึกเบื่อเบื่องานเฉยเลยอะช็อตดื้อๆไปเลยไม่อยากทำงานแล้วนะคะ ก็เป็นไปได้ จึงอยากจะฝาก2อย่าง2ข้อนี้ไว้ก่อนปิดท้ายของคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้คุณนั้นใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจนะคะ ว่าคุณจะเปลี่ยนงานเนี่ยจะเปลี่ยนแบบไหนดี จะเปลี่ยนไปเลย แนวเปลี่ยนแหวกแนวไปเลยหรือ แต่ถ้าเปลี่ยนแล้วอย่า เบื่องานนะ นะคะ เอาละค่ะจบไปแล้วนะคะ กับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะ Pick a Card ในหัวข้อที่ว่าเปลี่ยนงานดีไหมนะคะ คิดว่าคุณคงมีคำตอบในใจแล้วนะคะ กับคนที่ได้ฟังคลิปกองที่1ไปนะคะ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้นะคะ ที่สำคัญนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันนะคะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าถ้ามีเวลาและมีโอกาสดีๆเล็กก็จะมาอัพคลิปให้ทุกคนได้ชมได้ฟังกันอีกนะคะ แต่สำหรับวันนี้ขอจบคลิปที่1นี้ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันเลยนะคะ กับไพ่กองที่2 Pick a Card ในหัวข้อที่ว่าเปลี่ยนงานดีไหม คนที่เลือกไพ่กองที่2ไว้พร้อมรับชมรับฟังกันได้เลยนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ ได้ไพ่6ไม้เท้านะคะ 4ไม้เท้า แล้วก็7ไม้เท้าธาตุไฟทั้งหมดเลยเนาะนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ ในหัวข้อที่ว่าเปลี่ยนงานดีไหมนะ จากหน้าไพ่นะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่2นะ จะบอกว่างานที่คุณทำอยู่นั้นมีความมั่นคงดีอยู่แล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะ เพราะว่า6ไม้เท้านะคะ ใบแรกบ่งบอกว่างานที่คุณทำหรือรับผิดชอบอยู่ณตอนนี้นะ สถานการณ์ด้านการงานน่าพึงพอใจนะคะ คุณได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงาน จากผู้ใหญ่ทางการงาน จากหัวหน้า จากลูกค้า อย่างเงี้ย คือรอบๆตัวมีแต่เรื่องราวน่ายินดีในเรื่องงานอ่ะ คุณทำมาแบบสำเร็จอ่ะนะคะ สำเร็จและตรงตามเป้าหมายทุกอย่างเลย คุณทำงานได้เสร็จสมบูรณ์ทีเดียวเลยนะคะ และงานของคุณที่ทำอยู่นั้นก็ถือว่าคุณอ่ะใช้ความพยายามมากๆนะคะ กว่าจะมาถึงจุดนี้มันไม่ง่าย เพราะฉะนั้นจงภูมิใจไว้เถอะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาจนถึงณปัจจุบัน เหนื่อยแค่ไหนใช้ใจแลกมานั้นคุ้มค่าแค่ไหนนะคะ ที่สำคัญนะงานนี้นะคะ คุณกลายเป็นคนที่มีความสำคัญของงานอีกนะคะ คุณได้รับการยอมรับ คุณได้รับการ แบบเหมือนเฉลิมฉลองเลยนะ อารมณ์หน้าไพ่บอกแบบนั้นเลยนะ เฉลิมฉลองในเรื่องของงานนะ คุณโอกาสได้รับการสนับสนุน การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีนะคะ การได้รับเกียรติได้รับการยกย่องและยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและผู้ใหญ่ทางการงานหัวหน้าเอ่ยหรือลูกค้าเอ่ยนะคะ จะบอกว่าแม้ในยามที่คุณเจออุปสรรคหรือเจอความท้าทายทางการงานอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ที่อาจ จะทำให้คุณรู้สึกถึงความกดดันอะแต่ความกดดันที่คุณเจอกลับกลายเป็นแรงผลักดันให้คุณไปสู่ความสมบูรณ์แบบ คุณมีโอกาสนะคะ และก็พูดถึงตัวคุณเองก็มีการพัฒนา อย่างรวดเร็วเลยในเรื่องของงานนะคะ เพราะ4ไม้เท้าเนี่ยแปลว่างานที่ทำอยู่ก็มั่นคงดีแล้ว และ7ไม้เท้าก็หมายถึงว่างานที่พุ่งตรงมาสู่คุณเนี่ยมันเยอะก็จริงแต่คุณก็สามารถจัดการมันได้หมดนะคะ ต่อให้งานเยอะอย่างยุ่งยากแค่ไหน คุณก็สามารถเอาชนะมันได้หมด แต่ส่วนใครนะคะที่อยู่ระหว่างคาบเกี่ยวนะคะ กับการเปลี่ยนงาน ความหมายก็คืองานที่คุณกำลังเผชิญอยู่ไม่ว่าคุณจะเผชิญงานในแบบไหนนะคะ บอกได้เลยว่า มันเป็นงานที่ดี นะคะ นะ ย้ำอีกทีนะ ใครนะคะที่อยู่ระหว่างคาบเกี่ยวของการเปลี่ยนงาน เหมือนคุณแบบมีการเปลี่ยนงานไปแล้วแหละ แล้วก็กำลังจะไปสู่อีกองค์กรหนึ่ง องค์กรใหม่แบบนี้นะคะ งานที่คุณกำลังเผชิญอยู่ ส่วนใครนะคะที่อยู่ระหว่างคาบเกี่ยวการเปลี่ยนงาน เช่นกำลังจะย้ายบริษัท หรือจะย้ายองค์กร หรือย้ายแผนกนะคะ นะ งานที่คุณกำลังจะเผชิญนะคะ ถือว่าเป็นงานที่ดีและเป็นงานที่มีความมั่นคง สามารถนำคุณไปสู่ความสมบูรณ์แบบทางการงานได้นะคะ แม้ว่าจะเจอจุดยากอยู่บ้าง แต่คุณก็จะผ่านมันไปได้ด้วยประสบการณ์ที่คุณเจอนะคะ คุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จทางการงานสูงมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นลุยเลยนะคะ นอกจากนี้เนาะคนที่เลือกไพ่กองนี้ถ้าใครนะคะ คิดอ่านอยากหาอาชีพเสริม นะคะ อยากหาอาชีพเสริมงานอดิเรกงานที่คุณสนใจงานที่คุณชอบอยากจะทำอะไรมาเสริมเพิ่มเติม จากงานเดิมที่ทำอยู่ทำได้นะคะ หน้าไพ่สนับสนุนด้วยซ้ำนะว่าคุณสามารถทำงานทั้งงานประจำได้แล้วก็งานเสริมได้ควบคู่กันไปได้คุณมีความสามารถในเรื่องจัดการ manage ได้ดีเลยนะคะ อันนี้เชียร์นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2อันนี้เชียร์มากๆนะถ้าคุณมีความคิดอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมลุยนะคะ เอาละค่ะจบไปแล้วนะคะกับการ ทำนายนะคะทายใจแบบ Pick a Card ในหัวข้อที่ว่าเปลี่ยนงานดีไหมของคนที่เลือกไพ่กองที่2ไว้ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้นะ ที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าถ้ามีเวลาก็จะมาอัพคลิปให้ทุกคนได้ชมได้ฟังกันอีกนะคะ แต่สำหรับวันนี้ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันเลยนะคะ กับไพ่กองที่3 Pick a Card ในหัวข้อที่ว่าเปลี่ยนงานดีไหมคนที่เลือกไพ่กองที่3ไว้พร้อมรับชมรับฟังกันได้เลยนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่3ได้ไพ่ Hermit ค่ะ ราชินีถ้วย แล้วก็10ไม้เท้านะคะ โอ้คนที่เลือกไพ่กองนี้เนาะเขาบอกว่าเรื่องการเปลี่ยนงานนะคะ เหมือนคุณมีคำตอบอยู่ในใจว่าเองคุณก็อยากจะเปลี่ยนงานเนาะแต่ข้อแนะนำหน้าไพ่คือ ถ้าคุณจะเปลี่ยนงานนะ เปลี่ยนได้นะคะ แต่ถ้าไม่ได้งานที่ดีกว่าเดิม อย่าเปลี่ยน นะคะ อย่าเปลี่ยนนะคะ หรืองานที่มันยังไม่ใช่สำหรับคุณยังไม่สามารถตอบโจทย์บางอย่างคุณได้ อย่าเพิ่งเปลี่ยนนะคะ เพราะ Hermit ใบแรกเนี่ย ใบแรก Hermit เนี่ย ใบนี้เนาะ ได้กล่าวไว้นะคะเนี่ยนะ Hermit เนี่ยเขาได้กล่าวไว้ว่า เนี่ยเรื่องงานนะคะ ตอนเนี้ย อาจจะเป็นเรื่องของอารมณ์ของคุณหรือเปล่า อารมณ์หรือความรู้สึกของคุณที่มันเหมือนแบบอยากอยู่คนเดียว อยากอยู่เงียบๆ อยากอยู่อยากสันโดษ อยากหันหลังให้กับความวุ่นวายที่เจอ หมายถึงงานเนาะ อยากหันหลังให้กับความวุ่นวายที่เจอ ต้องการออกจากสิ่งรบกวนต่างๆที่เกิดขึ้นมากมาย ซึ่งถ้าพูดในเรื่องงาน คุณอาจจะเจอปัญหาที่มาจากคนก็ได้ หรืออาจจะเกิดจากงานก็ได้ที่มันถาโถมรุมเร้านะคะทำให้คุณณตอนนี้ทำให้รู้สึกเหนื่อยล้านะคะมันเหมือนแบบร่างกายอยากชาร์จแบตอะอยากชาร์จแบตแบบไหนอยากชาร์จแบตหาที่เงียบๆทำหาที่เงียบๆไม่อยากสุงสิงกับใครอยากจะโฟกัสกับงานอยากจะทำสมาธิกับงานให้เต็มที่เท่าที่จะทำได้นะคะนะคุณแค่อ่อนล้าอ่อนแรงเปรียบเหมือนตะเกียงที่อยู่กับHermit นะคะดูแสงดิลิบหลีลิบหลีลิบหลีเนาะมันอารมณ์ก็เหมือนไฟในการทำงานของคุณนะคะมันเริ่มจะ มันเหนื่อยอ่ะมันเหนื่อยมันล้ามันอยากพักเนาะ เป็นซะอย่างนั้นนะคะอ่ะ ในขณะเดียวกันนะคะหน้าไพ่อะ Hermit ก็บอกจริงๆแล้วคุณก็เป็นคนมีของแหละนะมีของมีความสามารถและมีทักษะความรู้ในงานดีอยู่นะคะแต่ว่าตอนเนี้ย คุณแค่รู้สึกล้าและอยากมองหาอะไรใหม่ๆรวมถึงบางคนมันมีเรื่องของมีเป้าหมายอะไรบางอย่างอะค่ะตอนนี้งานที่คุณเจอมันเลยทำให้คุณคิดว่าเฮ้ยหรือฉันจะไปทำตามเป้าหมายที่ฉันคิดไว้ดีวะหรือฉันจะไปทำในส่วนที่ฉันอยากทำดีวะมันมีคำถามมันมีสิ่งที่อยากจะทำมันอยู่ในใจเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่ตอนแรกเนี่ยต้องบอกแบบนี้เลยว่า ตอนนี้อยากให้คุณอยู่กับตัวเองนะคะคุณอาจจะแค่ เริ่มหมดใจในเรื่องของการทำงานเพราะว่ามันแค่ล้าจนเกินไปหรือเปล่านะคะเพราะสภาวะของคุณนะตอนนี้มันเหมือนรุมเร้าไปหมดเลยคุณอยากจะเดินออกห่างจากตรงนี้ซึ่งแนะนำแหละคุณลองอยู่เงียบๆนะคะอยู่เงียบๆแล้วทบทวน นะทบทวนว่าคุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีกับงานที่เจอหรือกับสถานการณ์ที่คุณเจอนะคะเพราะว่าการที่คุณได้อยู่เงียบๆได้อยู่กับตัวเองมันเหมือนได้การทำสมาธิกับตัวเองและมันจะเหมือนกับการชาร์จแบตในตัวเองซึ่งช่วงเวลาที่คุณได้ชาร์จแบตหรือคุณได้พักเนี่ย จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้กรองความรู้สึกกรองอารมณ์ของตัวเองอยู่กับตัวเองแล้วคุณจะอาจจะเจอคำตอบก็ได้ว่าเฮ้ยไปต่อก็ได้หรือว่าจะพอแค่นี้ดีนี่คือการอยู่กับตัวเองทำให้คุณมีคำตอบที่ชัดเจนขึ้นนะคะว่าถ้าคุณจะไปต่อคุณก็โอเคต้องทำยังไงเพื่อจะตั้งรับให้ดีถ้าคุณอยากจะพอแค่นี้คุณต้องมองว่าข้างหน้าคุณจะต้องทำยังไงต่อคุณจะมีแนวทางวางแผน1 2 3 4ในตัวของคุณเองพอดีเลยนะซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่องงานตอนนี้ที่คุณเจอเนี่ย ด้วยความที่ขึ้นราชินีถ้วยแปลว่าคุณเจอเรื่องของการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในเรื่องงานนะคะการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในเรื่องงานแน่นอนมีผลกับอารมณ์ของคุณคุณจะรู้สึกอ่อนไหวนะคะในความรู้สึกอ่อนไหวเนี่ยมันมีทั้งความมันหลากอารมณ์นะมันมีทั้งความอ่อนไหวด้วยมันมีทั้งความรักด้วยคือไม่ใช่ว่าคุณไม่รักงานนะคุณจริงๆคุณก็รู้สึกดีกับเรื่องงานนั่นแหละแต่ว่าสถานการณ์ที่คุณเจอมันแค่ทำให้คุณล้าเท่านั้นเองนะคะ รวมถึงตอนนี้มันทำให้คุณอาจจะต้องปรับตัวนะคะปรับตัว ปรับตัวเพื่อเรียนรู้อะไรบางอย่าง เช่น เรียนรู้ในการศิลปะในการเข้าหาคน ศิลปะในการพูดคุยกับคน หรือการสื่อสารกับคน ซึ่งในจุดนี้นะคะ ยิ่งคุณได้เรียนรู้เรื่องธรรมชาติของคนเท่าไหร่ คุณก็จะได้ยิ่งรู้ซึ้งถึงนิสัยใจคอของคนมากขึ้นนะคะ คุณจะได้ตั้งรับได้ คุณจะเกิด ความเข้าใจโดยสัจธรรมว่าแต่ละคน เป็นอย่างไร เมื่อคุณเข้าใจในเรื่องของนิสัยแต่ละคนปุ๊บ คุณจะเริ่มปรับตัวเข้ากับเขาได้ เริ่มเข้าใจว่าจะจัดการกับเขาอย่างไรกันดี อันนี้คือมันจะเกิดความอยากรู้กันทันทีเลยนะ ว่าคุณจะต้องจัดการยังไงต่อไปนะคะ บทเรียนทางการงานบทนี้จะทำให้คุณรู้ว่า งานนะคะ งานที่คุณเจออยู่เนี่ย มันกลายเป็นการเติมเต็ม หรือมันจะกลายเป็นส่วนเกินที่คุณได้ทำลงไป ดูจากน้ำนะคะ ดูจากน้ำ ที่ราชินีเท การเปลี่ยนแปลงในเรื่องงาน และลักษณะการเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานส่งผลกระทบนะคะ ทำให้คุณน่ะเจอเรื่องของงาน บางคนมีภาระการงานมากขึ้น คุณต้องดูว่างานที่คุณรับผิดชอบอยู่ มันกลายเป็นคุณต้องเติมน้ำให้มันเต็มหรือ นะคะ หรือ มัน เยอะเกินไป นะ น้ำที่คุณเติมนั้นไปนั้นมันกลายเป็น เติมให้เต็มหรือมันเติมจนเยอะเกินไปหรือเปล่า อันนี้คุณก็ต้องปรับเหมือนกันนะคะ ในจุดนี้นะ เอาล่ะค่ะ พูดถึงโอกาสทางการงานนะคะ โอกาสทางการงานมันมักมาพร้อมกับภาระทางการงานด้วยเช่นกัน <laughs> นี่คือสิ่งที่หน้าไพ่บอกนะ จากนี้นะคะ งานที่คุณทำหรือคุณอาจจะต้องมาทบทวนว่าไอ้งานที่คุณทำอยู่เนี่ยนะ คุณลองทบทวนกับตัวเอง อยู่เงียบๆ แล้วก็ทบทวนกับตัวเองว่างานที่คุณทำอยู่เนี่ย คุณกำลังทำแทนคนอื่นอยู่หรือเปล่า หรือคุณกำลังช่วยงานคนอื่นอยู่หรือเปล่า หรือ คุณกำลังทำงานของตัวเองช้าไปจนกลายเป็นงานโหลดไปหรือเปล่า หรือคุณกำลังแบกภาระงานคนอื่นไว้ด้วยหรือเปล่า คุณลองทบทวนดู นะคะ ทบทวนดูอะไรที่ไม่ไหว คุณควรสื่อสารกับผู้ใหญ่ทางการงาน เพราะจากหน้าไพ่ นะคะ ผู้ใหญ่มีอิทธิพลทางการงานของคุณอยู่เหมือนกัน นะคะ เท่าที่ดู Hermit ใบแรกนะคะ แปลว่าผู้ใหญ่ทางการงานเขาก็ให้ความสำคัญกับเรื่องการงาน โดยเฉพาะงานที่คุณทำอยู่เหมือนกันนะคะ อะไรที่ไม่ไหวคุณก็ควรบอก อันไหนที่อยากจะรับหรืออยากจะปฏิเสธคุณควรกล่าวออกมาตรงๆนะคะ คุณควรกล่าวออกมาตรงๆก่อนจะดีกว่า จากนั้นค่อยมาตัดสินใจนะคะว่าคุณจะเปลี่ยนงานดีหรือไม่ เพราะนี่คือคำอธิบายของหน้าไพ่ที่กล่าวไว้ตั้งแต่ข้างต้นว่า ถ้าคุณคิดจะเปลี่ยนงานเปลี่ยนได้ แต่ถ้าไม่ได้ดีกว่าเดิม กว่างานเดิมที่ทำอยู่ไม่ควรเปลี่ยนนะคะนะอันนี้ฝากไว้ไม่งั้นสุดท้ายก็คือคุณก็ต้องแบกภาระเอาไว้อย่างนี้เหมือน10ไม้เท้านั่นเองนะคะ เอาละค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนาย Pick a Card ในหัวข้อที่ว่าเปลี่ยนงานดีไหมคนที่เลือกไพ่กองที่3ไว้นะคะ ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้นะ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้นะคะ ที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมกัน พบกันใหม่ในโอกาสหน้าถ้ามีเวลาเล็กก็จะมาอัพคลิปให้ทุกคนได้ชมได้ฟังกันอีกนะคะ แต่สำหรับวันนี้ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันเลยนะคะ กับไพ่กองที่4 Pick a Card ในหัวข้อที่ว่าเปลี่ยนงานดีไหม คนที่เลือกไพ่กองที่4ไว้พร้อมรับชมรับฟังกันได้เลยนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่4นะคะ ได้ไพ่ Tower The Hangman The Moon นะคะ เป็นคุณภาพไพ่ใหญ่ทั้งหมดเลยนะ คนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ ถามว่า เปลี่ยนงานดีไหมจากหน้าไพ่นะ ก็คือการเปลี่ยนงานยังไม่สามารถทำได้ในตอนนี้นะคะนะงานที่คุณทำอยู่นะคะ แม้ว่าคุณจะรู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิมอ่ะมันไม่ค่อยโอเคเลยอ่ะ มันมีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่สามารถควบคุมได้เข้ามากระทบมันส่งผลให้งานของคุณที่เคยดีๆกลับสะดุดนะคะ สิ่งที่คุณเคยมั่นใจเคยไว้วางใจกับงานเดิมที่คุณทำเนี่ย ตอนนี้มันกลับทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจซะแล้วสินะคะ แต่การเปลี่ยนงานหรือลาออกนะคะ ก็มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะ เพราะจากหน้าไพ่นะคะ หากคุณเปลี่ยนงานหรือลาออก นะ งานก็ไม่ได้แปลว่าจะได้งานที่ดีนะ งานก็ไม่ได้แปลว่าจะได้งานที่ดีนะมันงานก็ยังคงไม่ดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ อาจจะเจอเรื่องของต้องว่างงานนานเลยนะคะ หรือบางคนอาจจะเจอเรื่องของแบบคุณจะต้องเปลี่ยนงาน 2-3 ครั้งจนกว่าจะเจองานที่ใช่สำหรับคุณนะคะ บางคนนะแม้ว่าคุณอยากจะเปลี่ยนงานแค่ไหนก็ตามแต่ด้วยหน้าที่ทางการงานไม่ได้เอื้ออำนวยให้คุณได้เปลี่ยนงานได้ทันทีนะคะ จากหน้าไพ่เนอะมันมาจากสาเหตุนะคะ มันมีสาเหตุหนึ่งมันอาจจะมาจากเรื่องของมีสัจจวาจา มีสัญญาหรือมีเงื่อนไขบางอย่าง หรือมีข้อกำหนดบางอย่างที่ผูกพันผูกมัดกันไว้ก็คือแฮงแมนตัวนี้นะ เชือกที่มัดอยู่ นะคะ Hanged Man อาจจะมีข้อผูกมัด ข้อกำหนดหรือมีสัจจะอะไรบางอย่างที่ผูกพันกันไว้ก็เลยทำให้เฮ้ยยังลาออกไม่ได้นะ ยังเปลี่ยนงานไม่ได้นะในตอนนี้นะ 2 ก็คือด้วยงานที่คุณทำอะค่ะยังหาใครมาแทนไม่ได้เลยไงเลยจำเป็นต้องอยู่ก่อนนะคะ 3 อาจจะมีปัญหามาจากส่วนตัวคือคุณมีภาระอะไรบางอย่าง งานที่คุณทำอยู่เนี่ยอาจจะตอบโจทย์เรื่องของความมั่นคงได้นะคะโอเคละทำงานได้เงินเดือนอยู่นะมันยังเป็นภาคของได้เงินเดือนได้เงินเป็นประจำอยู่นะ รายได้ยังคงที่อยู่นะ แม้สถานการณ์มันจะไม่ค่อยปกติก็ตามเนาะแต่คุณยังต้องอดทนทำอยู่นะคะ อาจจะมีมาจากปัจจัยส่วนตัวตรงนี้ก็ได้นะคะ เลยทำให้ยังไปไหนไม่ได้นะ ยังต้องอดทนทำไปก่อนนะ ด้วยปัจจัยทั้งหลายหลายอย่างนะคะ ที่กล่าวมานี่คือจึงเป็นปัจจัยที่ไม่สามารถทำให้เปลี่ยนงานได้ในทันที ฉะนั้นสิ่งที่คุณทำได้คนที่เลือกไพ่กองนี้นะสิ่งที่คุณทำได้คือ ควรรอจังหวะและเวลาที่เหมาะสม ณ เวลานี้ให้ทำไปก่อนนะคะ อดทนนะ แต่อย่าได้ท้อนะคะนะ เพราะว่าในตอนนี้ด้วยความที่ว่าคุณยังไม่สามารถลาออกหรือเปลี่ยนงานได้อย่างที่เราคุยกัน คุณลองปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานหรือรูปแบบการทำงาน อะไรที่ไม่เคยทำแค่ต้องลองทำอย่าเพิ่งกังวลไปก่อนล่วงหน้า เพราะว่าไพ่เดอะมูนนะคะ สถานการณ์ที่คุณเจออยู่อ่ะ มันเปลี่ยนได้ มันอาจจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นได้นะคะ และรวมถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่างอาจจะทำให้ดีขึ้นเลยก็ได้นะ แต่คุณอาจจะยังไม่เห็นความจริงในตอนนี้เนาะว่ามันจะดีเลยนะคะ เพราะง่ายๆเลยนะสัจธรรมการเปลี่ยนแปลงก็เหมือนพระจันทร์อะพระจันทร์แต่ละวันก็ไม่เหมือนกันเห็นไหมตามนั้นแหละปัญหาต่างๆที่คุณเจอนะคะ มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นก็ได้นะคะนะ และที่สำคัญนะคะ ขอให้คุณยอมรับและเข้าใจก่อนนะคะ ยอมรับและเข้าใจก่อนว่าปัญหามันเกิดขึ้นจากตรงไหนและค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนนะคะ ขอให้คุณมีศรัทธาและอดทนรอคอย เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณจะทำไม่นานคุณอาจจะเจอความสว่างก็ได้นะคะ แล้วก็นอกเหนือกว่านั้นนะคะ ด้วยความที่พลังงานเป็นไพ่ใหญ่ทั้งหมดทั้ง3ใบนะคะ โอกาสที่คุณเลือกไพ่กองนี้มีโอกาสเป็นไปได้ที่คุณอาจจะเป็นเจ้าของกิจการคนเดียวนะคะ หรือมีกิจการอะไรเป็นของตัวเอง แน่นอนเรื่องงานที่คุณทำอยู่เนี่ยอาจจะประสบปัญหาที่ไม่สามารถควบคุมได้ เช่น เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบสายฟ้าฟาดก็คือ Tower ตัวนี้นะคะ มันเป็นปัจจัยที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ มันส่งผลกระทบให้เรื่องของกิจการงานของคุณที่ทำมีผลนะคะ จากที่ดีๆก็เป็นไม่ดีเลย อาจจะเป็นมาจากทุกอย่างมันแพงหมด ต้นทุนน้ำมันเอ่ยอะไรเอ่ยทุกอย่าง ภาวะเงินเฟ้อเอ่ยภาวะเศรษฐกิจ ไอ้ตรงเนี้ยเป็นปัจจัยที่เราไม่สามารถควบคุมได้ส่งผลกระทบ แต่สิ่งที่คุณทำได้ก็คือให้อดทนทำไปก่อน นะคะ เพราะหนทางในตอนนี้ถ้าคุณไปเริ่มต้นใหม่กลับมีความเสี่ยงสูงมากกว่านะคะ เสี่ยงสูงมากกว่างานเดิมที่คุณทำลองค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนนะคะ บางคนอาจจะมีเรื่องของการปรับเวลาทำงานกับลูกน้อง ปรับลดคนงาน ปรับลดเงินเดือนแบบนี้มีโอกาสนะคะ แต่ยังไงก็ตามสถานการณ์นี้ขอให้อดทนไปก่อนนะคะ ค่อยๆเปลี่ยนแปลงอะไรที่คุณไม่เคยทำแฮงแมนอาจลองเปลี่ยนมาทำจากไม่เคยขายออนไลน์ ไม่เคยไลฟ์สดขายหรืออะไรแบบนี้นะคะ ไม่เคยทำการโฆษณาเลยใดๆเลย ไม่ว่าจะสื่อไหนใดๆก็ตามอาจจะลองมาทำประชาสัมพันธ์ลองมาทำโฆษณาดูก็ได้ อาจจะดีขึ้นก็ได้นะคะ อาจจะช่วยพยุงในเรื่องสถานการณ์ที่มันแย่ๆอาจจะดีขึ้นมาได้ก็ได้นะ เอาละค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่4 Pick A Card ในหัวข้อที่ว่าเปลี่ยนงานดีไหมนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่4ไว้ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้นะ ที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าถ้ามีเวลาก็จะมาอัพคลิปให้ทุกคนได้ชมได้ฟังกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ